ถ้าได้ถ้าให้ถึงสามตัวล้านหนึ่งเลยนี่ตัวนั้น
เออสามตัวในนี้นะ
แม่นสองหางสามหางสามสองหางเนี่ยตั้งแต่
สองหางก็ได้
อ่า
เขาเขาจะถวายเท่าไหร่นะ
ล้านหนึ่ง
โอ้
เอาเฮ็ดอยู่นี่เดี๋ยวเอาเอาเสียวล้านหนึ่งมาให้
ครับ
นุปาตินุปาตานิยธรรมานุปาตินุปาตา นิยธรรมานุปาตินุปาตานิยธรรมานุปาตินานุปาตานิยธรรมานุปาตินานุปาตานิยธรรมานุปาตินานุปาตานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลติกาธรรมาสังกิเลตาม สังกิเลติกาธรรมาสังกิเลตาสังกิเลติกาธรรมวิตกตวิจารธรรมาวิตกวิจารมัตตธรรมาวิตกวิจารมัตตธรรมาวิตกวิจารธรรมาปีติตกตธรรมาตุขามาวิกาตกธรรมาตติมาตปะธรรมาภาวนามาตปะธรรมาเนวตติภาวนายมาตปะธรรมาเนวตติภาวนาตปะธรรมา ภาวนายมาตาปะตุกาธรรมาภาวนายตุกาธรรมา มาตปะธรรมาตติมาตปะธรรมาภาวนายมาติตวมาธรรมาตติมาตปะธรรมาภาวนายมาติตปะธรรมาตติมาตปะธรรมาภาวนามาสิกาธรรมาเนวสิกานาเทคาธรรมาแล้วออกมา ต้องทำแล้ว หมุนดีตัวนี้สามตัวนะ
ครับ
โอ้ ตัวนี้ เลขหกมันเหมือนเดิม หมุนให้สุดก่อนอาจจะสรุปหมุนให้สุด สุดท้ายสองหมุนหมุนแล้วค่อยโลได้
คือวิ่งเองเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
น่าวิ่งอยู่
ปล่อยเขาวิ่งเองเลยเนาะ
นี่ นี่ถ้าเราไปสวดปุ๊บเนี่ยมันจะดักทางเขา
ครับ
นี่เขาก็ดี หดทางบารมีเขา อำนาจบทบางทีเขาก็สิรำคาญ
ครับ
ผีบางคนบ่คือกันทางตัวบ่คือกัน
อืม
มันตรงวันนั้นเลขหกมา
อืมเบื้องข้างนี่เป็นเลขหก
ครับ
หกตัวเดิม
สองตัวนี้คือเจ็ดหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
เจ็ดในยขาด
อันนี้เหลือชุดสามตัวเนาะ
ชุดสามตัว เนี่ยมาแล้วหกละ
ครับ
ตัวเนี่ยตัวมันชัดๆเนี่ยมันตัวอะไรสุดท้ายเนี่ย ชัดๆตัวเดียวตัวเดียวนะหมุนมาดู หกมาแล้วรู้แล้ว หักมานี่หก ตัวสุดท้ายมันตัวอะไรวะตัวเนี้ย ต้องให้เทียนหยุดหมุนหมดเด้
ครับ
หยุดหมุนแล้วหมดเด้ว่าได้ เพราะว่าที่รู้จักว่าเขาให้
หยุดตอนไหนก็คือได้ตอนนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
เขาดี ใช่ ใช่ หกมาตัวแรก นี่ตัวที่สาม มันนี่
เจ็ดหนึ่งมาแล้วนะครับตัวหนึ่ง เหลือชุดสามตัวนะครับทีนี้
อายัญจะโคตกินาทินาสังคับมิสุปฏิติตาทีกรตังนฐานันโตอุปกปฏิโสยัญธรรมโมเปตานะภูชายกตาอุลลาปลันตภิกขุนัมมนุปตินังตุเมปุญญังปตุตังอนัปกันติเยอิมินาปุญญกัมมนะอิมินา โอทิเสนะสิภังตุโลเกเจวตนุปาทานะเจตนังยสันติธรรมายปนิปานาโตมังมังนะสันตุสัพพตาเยวยัตตะโตปะเปปะอุติตังปัญญาสันติโข ซึ่งยามินามาลาลาพันตุโนกสังกตินเจเวมัมโหมโมโหมุตุโมเทเทสังเกตุสุมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมาหมุนให้สุดหมุนให้สุด นั่งมาสุดเลยว่ะ สามหรือเปล่าเลยเนี่ย เลขสามเดี๋ยววะ ตัวนี้วะ แปด ตัวสุดท้ายคือแปดแต่ว่า มันแปดบ่ แปดกับเพิ่แปดมันสามก็คือสามมัน หักหัวมาดู
ตัวแรกก็คือเจ็ดหนึ่งนะครับ
นี่ก็ได้หก มามันเป็นหกตรงนี้
หกเจ็ดหนึ่งเหรอครับอาจารย์
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์นะครับ
อันนี้มันดูสุดท้ายก่อนเห็นว่ามันเดิมเจ็ดมันเดิมโค้งแล้ว ตัวสามคิดตัวสามตัวนี่
ครับ
เก้าหกกับเก้าตัวกันเนาะ
ครับหลังจากที่ ตัวนั้นมันไม่ชัดก็คือเอาใหม่เลยนะครับ
เอาตัวเดียวนี่แหละตัวสองตัวนั่นแหละ
ครับ
เนี่ยตัวที่เดียวตัวเดียวเนี่ย ตัวเดียวว่าสัตว์เนี่ยเอาตัวเดียวเนี่ย อิมินาปุญญกัมเมนะอุปาทายากุลุตระอาจาริยุปาราลามาตาปิตาปยาตเบียสุติวามาบอกตัวเก่ากับมุนตัวเก่ามา ถ้าเป็นเจ็ดก็คือเจ็ดตัวเก่า อย่าบังสุดท้าย เนี่ยเจ็ดเหมือนเดิม นี่เลขเจ็ดนะ
ครับ
อิมินาปุญญกัมเมนะอุปาทายากุลุตระอาจาริยุปการามาตาปิตาปยาตกาปิยมมะโสปิโยติมาราชากุณวันตานาราปิยาปมมะราจิตายโลกปาลายเทวตายโมมิตามนุสจา มาจตาเวริกาปิจตาปิตตาตุวิวันตุปุญญานิปปตานิเมตุขังยติเวตังเตตุวิปังปะเปโตโวมาตังอิมินา ปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิสีมตุโลเปเทวตันุปานานาเจตนังเยสันตนิธัมมายาวานิปานาโตมะมังนาสันตุสัพพตาเยวยัจจโตปะเวอุทิตังยติปัญญา สันติโคยังมาลาลามันตโนก สังกตุมิสุตตมะตัมโมตโทมุตตมนาโทปัจเจภูสังโฆเตตมานุภาวนามาโลกสังราบันตุมา ยาติวันตาตันติเบียระบาตมิตุเปกะเรโปติกะเรตหิตาธรรมตาเร สุติงกตุนติตวิหารมันตเรเตตาจมัจจานาวากาจภิกขโวสาลามิกาทานัมปติอุปาสกากามาเตสานิคัมมายปานะพุทธาสุขิตาภวันตุเต จานาปุจเจปิอันตสัมภวะตะเกชาตาทุปา นิอายังธัมมาติปิตปิวุอันตตุยังธรรมธรรมจาราจะปุกลาสังโฆหุนตุสมโกจามเฮ วันมตมิธรรมโมติงสัมปาโมธรรมเนสเป ปัสนังตุสปิปานุโปกะธรรมาทารังปะปิจันตุคาริเตว โหติงภาวะตัมมิมาตตุ เอวังธรรมเมนะราชานุ ปัจจังละคันตุสัพพตา หยุดก็เท่าหยุดเด้อหยุดออกแล้วออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ไปแล้วสองตัวไปแล้ว
ตัวไหนครับอาจารย์ครับ
ตัวนี้ตัวสุดท้าย
ตัวไหนครับ
ตัวสุดท้าย
เลขอะไรครับ
นี่เลขหกกันนี่
หก
อันนี้สาม
หกสาม
นี่สาม
เจ็ดศูนย์กับหกสาม
ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจะโสกหุนตุสัพเพวิปาอิทานัมิ เทวานิโม พระพุทธเทวตาวิอนุรักขันตุอ่าสรุปไปละศูนย์สุดท้ายเอา
ครับ
มันหกไปศูนย์ไป นี่ศูนย์อ่ะ
ศูนย์
ถ่ายไปได้
ครับ สรุปตัวไหนครับอาจารย์ครับ
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
อ่าตัวนี้เจ็ดเจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์ เนาะเจ็ดสามศูนย์กับเจ็ด เดี๋ยวหมุนก่อน นี่เจ็ด เจ็ดสามศูนย์เจ็ดหกเก้า
เจ็ดสามศูนย์กับเจ็ดหกเก้า
ล่างเจ็ดหนึ่งกับหก
ล่างเจ็ดหนึ่ง
กับเจ็ดศูนย์
ครับสรุปนะครับ
ล่างเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เอาเขียนไว้เลย
เอาเดี๋ยวเขียนก่อนทีนี้
สรุปแล้วนะ
ครับ
อย่าลืม อันนี้สาม มันเลขอีหยังมันเลขหกเขาเลขเก้าตัวนี้สองตัวด้วยกันใช่ไหม มันบังเลย เจ็ดหกเก้าลองไว้ศูนย์ตัวนี้ศูนย์ศูนย์ตัวเดียวนี่
ครับ เดี๋ยวสรุปสรุปเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
หัก หักหาแม่น
เดี๋ยว อาจารย์จะเขียนเองไหมครับหรือว่าจะให้ผมเขียน
เขียนได้เขียนไป
ตัวไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
เจ็ดสามหก
เจ็ด สามหกครับ
อ่าเจ็ดสามหกกับเจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ด หก หนึ่ง
ล่างเจ็ดศูนย์
ล่าง
อืมเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งอ่ะ
เจ็ดศูนย์ กับเจ็ดหนึ่ง
อืม นี่แล้วถ้าใครดูดูได้นะดูเอา
ครับ
ถ้าใครจะดู เห็นบ่ ว่ามันมาบอกผิดบ่เขียนไหม เจ็ดหกเก้าเจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
นั่นนะนั่นนั่นเจ็ดหกเก้า ตัวที่สอง เจ็ดหกเก้าอะไร
แล้วเจ็ดหกหนึ่งเอาไหมครับ
ตีไปเลขล่างไปเลยหกหนึ่ง
หกหนึ่งล่าง
อืมหกหนึ่งล่างเจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
ผมก็เฮ็ดไข่มันเก่า
อืม เจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้าเนาะ อาจารย์บอกเจ็ดหกหนึ่งเมื่อกี้ ลองทำไม
หกหนึ่งเป็นล่างซะหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหกสามกับสองตัวนี่ลองไว้
โอ้ถ้าถ้าท่านเน้นใช่ไหมครับ
อ่านี่สองตัว
ครับ
เลขล่างตัดเอา
อืม
หกเก้าเก้า
เอาเอาลงเอาลงนี่ได้ไหมครับอาจารย์
เก้าหก
นี่ครับ
กับเจ็ดศูนย์
โอเค นี่แหละวางไว้นี่เลยนี่ เปียกไหมนี่
เปียกเปียกบ่
อ่านี่แหละครับได้อาจารย์นี่แหละ ลงน้ำมนต์นี่แหละชัดเจนดี สีแคปไว้นะครับผม
ฟันธง เจ็ดหกสาม เจ็ดหกหนึ่ง
ครับ
หกเก้านี่ก็จะลองก็ได้ตั้งแต่เด้อหกเก้าเพราะว่าตีไปแล้วนี่ฮะเลขล่างแล้วเก้าหกล่าง
ครับ
มันก็เป็นเดิมตัวกันนั่นแหละ เดี๋ยวเออหลายตัวเถอะตัวเดียวกันตีเป็นกลาง สองตัวล่าง
ครับ สีมาดูใกล้ๆนะครับ เนาะ สรุปแล้วนะอาจารย์เนาะ
สรุปแล้ว
สรุปแล้วนะครับ
อืมสรุปแล้ว
ถึงแล้ว
อืมสรุปแล้วตามวงกลมมันแหละหรือใครจะซื้อ